ทุกคน คือเราอยากจะบอกว่า มันออกไม่ได้อะ มันไม่มีเซฟให้เราอะ มันมีแต่เขียนว่า ข้ามขั้นตอนการสอนเล่นอะ คือ คือเราต้องเล่นใช่ไหม เราต้องปีนผาไปเก็บสมุนไพรใช่ไหม <laughs> ไม่มี part สองต่อจากตรงนี้ใช่ไหม เราต้องไปต่อตรงนู้นใช่ไหม โอเค ได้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  เซาซีจังเลย เลือกนาฬิกา อ่ะ เลือกนาฬิกาละ โอเค เราต้องไปทางเหนือ ทางเหนือ ทางเหนือ อ่ะ วิ่งตรงไป เล่นระดับง่ายไม่มีอะไรหรอกมั้ง เออ คิดมาก อ๋อ โอเค ตรงนี้มี วางให้รู้ไว้ว่าไปทางนี้แน่นอน ขึ้นเชือกไป เงยหน้าขึ้นได้ไหม ทำไมก็ปีนมันก็ต้องเงยหน้ามองข้างบนไม่ใช่เหรอ ไม่มีอะไรใช่ไหม เอ้ย เอ้า
Oh, fuck me.
อิหยังวะ ตกเสือ
Mia, I know I was supposed to not call, but a line snapped and I fell down a good thirty feet.
Dios mío, are, are you okay?
I'm not sure.
Hold on. I'll walk away a bit so they can't hear you. Let me know once you have checked yourself.
กดสี่ครั้ง ตรวจสอบ โอเค หมุน
Oh, that's definitely not good.
เป็นแผลจ้า เป็นแผลจ้า ขาไปปะ ขาไม่เป็นจ้า โอเค
Uh, it's, it's all right. Nothing's broken. Just scratches and bruises. Nothing to worry about.
In the jungle, every scratch can be dangerous. You need to patch everything up.
จำไม่ ได้ <laughs> จำไม่ได้
Do you remember how to do it?
ไม่ ไม่เคย เอ่อ ไม่
I can't say that I remember.
Look for Molineria.
โมริเนเรียนะ
It has uh, long leaves without any markings
มีดอกสีเหลือง
and is surrounded by yellow flowers.
ใบเรียบๆยาวๆดอกสี เหลือง
Okay, I'll go look for it.
You should have it in your notepad. Call me when you've treated your wound.
Roger that. Over and out.
อ๋อ โอเค เจอแล้ว ก็คือต้อง ต้องสับนี้ถูกปะ โอเค แล้วยังไงต่อ สร้างผ้าพันแผล <laughs> คือตอนนี้เราแวงไง เดินมาตรงนี้ก่อน ผ้าพันแผลเหรอ อันนี้เหรอ ประดิษฐ์ อ่าฮะ เดี๋ยว ทำไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กด N เพื่อเปิดสมุด ผ้าพันแผล ใบไม้ ก็คือใบไม้เมื่อกี้เหรอ แล้วเมื่อกี้กูทำอะไรลงไปวะ <laughs> มันม้วนๆดึงๆแล้วก็หายไปกลายเป็นเส้นใยอะ ชิบหายละ เดี๋ยวนะ ไปหาใหม่ก่อนเด้อ นี่ไง ซนนะเราน่ะ อยู่เฉยๆไม่เป็นไง โอ้ย อยู่ตรงนี้ก็มีใกล้ๆ <laughs> เดินถอยมาก่อน โอเค อันนี้ เอา ก็ผิด จะประดิษฐ์ อ๋อ ใช้อันเดียว <laughs> ใช้เผื่อเลย ทำเผื่อเลย โอเค ขยาย เดี๋ยวนะ ใช้ไงอ่ะ ไม่ได้ มันใช้ยังไงวะ เดี๋ยวเด้อ ทุกคน เอ่อ กด F ไม่ใช่ กดอะไรวะ ลืม กด C เออ กระเป๋าปะ น่าจะอย่างนี้มั้ง อ๋อ โอเค เรียบร้อย
Here I am, all wrapped up nicely.
Mm. Does it hurt?
Um, not much.
Good. Hopefully, it will heal fast.
So, how are you doing?
I'll be initiated in a few days. I am optimistic. I expect to be treated as one of their own after that, and I should be able to ask some questions then.
เออเฮ้ย
Some elders are opposed to this, though.
เฮ้ยเฮ้ย อะไร
Luckily, Chief Kuini is on my side.
Why are they opposed?
I think... I think they were divided even before I joined them. The chief wanted to approach the World Health Alliance peacefully, but a few of the elders insisted on fighting.
เอาอ่านไม่ทัน นะ
Now, the Yabahuaca basically have two factions.
Sounds dangerous, Mia. Be careful.
I'm not in any danger. Told you, I'm optimistic.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Jake,
ทำไมมันข้ามไป ไกลจังเลยวะ
please come in. Jake, I need you here. Jake, please, please answer me.
Mia? What happened? Mia, speak to me. Mia!
อ้า ว
What the hell's going on over there?
อ้าว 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 ยังกดข้ามการสอนเล่นไม่ได้ด้วย ไม่ใช่สิ ยังกดเซฟไม่ได้ด้วย Oh my god Oh my god มีข้อมูลอะไรมาใหม่ไหม มีข้อมูลเดิม ข้อมูลเดิม ข้อมูลเดิม มีข้อมูลใหม่ ตรงนี้ อืม เสือ จากัว แมวที่ใหญ่สุดในทวีปอเมริกา มีกรามที่แข็งแกร่งกว่าสิงโต เพราะมันสามารถเจาะกะโหลกเหยื่อได้ทันที ออกล่าทั้งในป่าและในน้ำ มี ไม่มีที่ไหนปลอดภัย คืนนี้มีนักล่าเผ่า ชาวเผ่าเจอเสือจากัวตัวหนึ่ง โชคดีที่เขารอดมาได้ เดี๋ยวผมดูข้อมูลข้างในเต็นท์ก่อนนะว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่มี เฮ้ย คือเรายังไม่อยากไปอ่ะ เราบอกไปว่าเราจะเล่น ยี่สิบ นาทีไง เฮ้ย แล้วมันเซฟยังไงอ่ะ โอ้โห เฮ้ย คัตซีนวะ โอ้โห เย่ เกมจบแล้วครับ ทุกคนขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่ part แรกจนถึง part สุดท้ายนะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ มันเพิ่งเริ่ม เมื่อกี้คือ tutorial หรอ tutorial นี่ยาวมาก ยาวยาว อ้าว ทำไมมันจอดับ อย่าพวนนะ คืออะไร โหลดอยู่ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
Hello? Jake, what the hell is going on there? Oh, come on, speak to me, Jake. ¿Por qué no me respondes? Joder.
อันนี้คืออะไร
Mia! Mia? God damn it, this radio.
กดทีเพื่อคุย
Hello? Can anyone hear me? I had an accident. I don't know what happened. Please, help? Over.
กด N
Fuck.
เกิดอะไรขึ้นเมียอยู่ไหน เธอติดต่อฉันจากหมู่บ้านอินเดียน เธอกลัวอะไรฉันหนีจากอะไรมา อ๋อ เฮ้ย ใจเย็นยังไม่ได้จะสร้าง สุขภาพจิต เซฟได้ยังอ่ะ ทุกคนคือผมไม่รู้ว่ามันเซฟหรือยังอ่ะ ผมจะลองกด เนี่ย มันไม่กล้าไปต่อ <laughs> กลัวมันไม่เซฟแล้วต้องมาเริ่มใหม่ไง คือต้องได้ไปก่อนเหรอ มันก็นานแล้วนะ ไปตัดเอาก็ได้เนาะ ไปตัดเป็นสอง part เอาก็ได้เนาะ ได้แหละ เดี๋ยวแล้วของอ่ะ อ่า กูเก็บมีดมาตั้งสองสามอันหายหมดเลย โอเค อย่างน้อยก็น่าจะต้องเก็บอุปกรณ์ในการทำเชื้อเพลิงไฟไว้ก่อน มีอะไรอีกไหม ไม่มี ต้องเดินไปไหนอะ เดินไปตามทางเหรอ แหมทำเสียงแบบเสียงแมลงบินตอมหัวนี่เหมือนมาก เหมือนมีแมงบินอยู่ใกล้ๆหัวจริงๆอะ ตอนนั้นมีถ้ำ เก็บเชือกก่อน เอ้ย โอเค ไปในถ้ำกันสิ เราน่าจะค้างแรมในถ้ำได้ เป็นอัคนี เอ่อ เดี๋ยวก่อไฟ เดี๋ยวเรา ไม่รู้ว่าเริ่มยังไง เรา เราต้องก่อไฟก่อน โอเค เอา ก่อตรงนี้ ต้องหากิ่งไม้ มันจะยังไม่มีอะไรโผล่มาใช่ไหม ผมคุยกับใคร <laughs> ไม่มีหรอก เออ คิดมาก อ่า เก็บกิ่งไม้ไป เชือกนี้เก็บไปเก็บเยอะๆเลย ถือเวลาแบบ ผูกคอตายไปเลย เออ ง่าย <laughs> เราเล่นนะทุกคนอย่าทำตามนะ เราต้อง รู้จักการแก้ปัญหา เราต้องมีทางออกเสมอ แต่ปัญหาตอนนี้คือยังไงเนี่ย ต้องไปยังไง ทางออกยังไงเนี่ย เก็บกิ่งไม้แล้ว เก็บไม้เล็กไม้ใหญ่มาแล้ว อ่า ขึ้นไปก่อไฟก่อน เฮ้ย ไม้เล็กไม่พอ ออกเลย ผมว่าที่วิ่งหนีมาเมื่อกี้นะ วิ่งหนีนี่แน่เลย ไอ้ เอ้า เอ้า มันมีทางไปอ่ะทุกคน ผมไม่เห็น ผมไปสร้างแคมป์ไฟตรงนั้นเฉยเลย ไม่เป็นไรช่างมัน อ่าเชือกเต็มแล้ว เราข้าม เออ เมื่อกี้ก็คือเดินมาตรงนี้นะ แต่ ทำไมไม่เห็นไม้ อืม ตาเสืออีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ เรายังไม่มีอะไรเลยนะจ๊ะ อย่าพึ่งนะจ๊ะ ข้างล่างคืออะไร <laughs> คือ ผมระแวงอ่ะ มันเล่นคนเดียวเล่นกับเพื่อนก็ยังว่าแบบเออ มีเพื่อนมีอะไรยังอุ่นใจใช่ไหม อัน อันนี้คือ เฮ้ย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  เฮ้ย เสียงอะไรวะ อันนี้คือเล่นคนเดียวไง มันก็จะ มันไม่มีเพื่อนไง มัน อ๋อ เสียงน้องตัวนิ่ม อื้อหือ ก็ตกใจหมดเลย ย่ำซะดังเลย <laughs> เราเดินขึ้นหินได้ไหม แบบอยากขึ้น เออ ขึ้นไปที่สูงๆ แล้วก็ดูว่าตรงนั้นตรงนี้มีอะไร แต่เหมือนเนี่ยเนี่ย เหมือนผมเห็นแคมป์หรืออะไรสักอย่างตรงนั้น เดินไปดีมาก เราจะ เราจะต้องเดินไปใช่ไหม เฮ้ย มันไม่ใช่แคมป์ มันเป็นหิน มองยังไงเป็นแคมป์วะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้มดนี่จำได้เล่นกับเพื่อน แล้วมัน มันต่อยเราอ่ะ หายใจไม่ออกหรอก <laughs> เฮ้ย ทำไมนก น้องนกเงือกตาย เอ๊ะ อันนี้ขอเก็บก่อน โอเค คมมีดหิน โอเค เดี๋ยวคราฟคมมีดหิน คมมีดหิน ประดิษฐ์ เอ้ย ไม่ใช่ ประดิษฐ์ กับอะไรอะ กิ่งไม้เหรอ เชือกปะ ไม่ใช่ ทำได้เลยเหรอ เสียงเหมือนมีคนเดินเลยอะทุกคน อ๋อ น้องแหม แล้วเราต้องเริ่มยังไงวะ เกมเนี้ย คือเราต้องสร้างแคมป์ได้เลยใช่ไหม โอ้ ผมรู้แล้วว่าทำไมมันเซฟไม่ได้ เราต้องสร้างแคมป์ ตกใจ เราต้องสร้างแคมป์ แล้วนอนแล้วเซฟ ใช่ อืม ตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะ เอาตรงนี้แหละ เอาทำเลนี้แหละ เอาเหมาะสุดเซฟก่อน เซฟก่อนเลย ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม เราต้องเซฟนะครับ โอเค อันไหนที่มันง่ายๆก่อนนะ อยู่ไหนวะ อันนี้มั้ง เพิงเล็ก ใบปาล์มเยอะมาก เอ้ย ต้นปาล์มเยอะ วางยังไงอะ <laughs> วางไงได้บ้าง เออ วางอย่างนี้ได้ วางไงเนาะ กด คิว เอ้า กดผิด กดหมุน อ๋อ คลิกขวาหมุน อ๋อ อ๋อ ต้อง โอเค ต้องเป็นสีนี้ โอเค วางแล้วล่ะ ต้องตัดไม้ ตัดไม้ มันจะมืดแล้วอ่ะ มันจะมืดแล้วหรือเปล่าอ่ะ อย่าพึ่ง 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 แป๊บนึง แป๊บนึง เก็บนกเอามากินได้ เราจำได้ว่านกเอามากินได้ ต้อง ต้องไม้ใหญ่ไหม น่าจะไม้เนี้ยได้ โอเค ซุงสองอัน อันนี้ใช้อะไร กิ่งไม้ยาว กิ่งไม้ยาว โอเค ต้นพวกนี้ ต้นพวกนี้ เหมือนมันจะมืดแล้วอะ เดี๋ยวนะ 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 อย่าพึ่งนะ เราขอเซฟก่อนนะ อุ้ย มันจะหมดแล้ว ขวานเราจะ อืม ขวานเรามันจะไอ้นี่แล้วอะ โอ้ยโอ้ย อ้าย มันหล่นลงไปข้างล่าง What the fuck มีหินอีกไหมเนี่ย เอ้ย มีอยู่ ได้ได้ได้ เราต้องตัดยังไงไม่ให้มันลงด้านข้างอ่ะ คือเราตัดอย่างเงี้ย เราคิดว่าเออมันจะไปข้างหน้าไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Oh, shit! Seriously?
Shit Seriously ไม่ต้องตกใจ อุ้ย กิ่งไม้ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย มันจะมืดแล้วอ่ะ อย่าพึ่ง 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 กิ่งไม้ อันนี้กิ่งไม้เล็ก เอามีเห็ด ไม่ อย่าพึ่ง เอากิ่งไม้ ผมขอกิ่งไม้ครับ ผมขอกิ่งไม้ครับ เจอแล้ว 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 เราเจอกิ่งไม้แล้ว พัง กูพังแน่ๆ โลกแล้ว โลกแล้วตอนนี้ โอเค ด่วนเลย ด่วนเลย เพราะเราต้องสร้างที่พักด่วนๆ อันไหนวะ เมื่อกี้ตัดอันไหนวะ อุ้ย เกือบตก เมื่อกี้เราตัดตรงไหนอะ ตัดใหม่ก็ได้ กิ่งไม้ยาว ท่อนไม้ยาว โอเค ด้านเดียว เอ้ย ได้สองอัน โอเค เมื่อกี้มีหิน เมื่อกี้มีหิน เก็บก่อน เก็บก่อน ว้าย ไม่ใช่ น้องหยุดเดินได้ไหมอ่ะ คือเราระแวงอ่ะน้อง มา ต่อ ต่อทุกคน โอเค เดี๋ยวนะ กิ่งไม้ยาว ขออีกอันหนึ่ง โอเค อ๋อ คือต้องเดินเข้าไปใส่เหรอ น้อง มันจะมืดแล้วอ่ะ ทุกคน รอดไหมเนี่ย เฮ้ย อีกท่อนหนึ่งอยู่ไหนอะ มันใช้สองอัน มันเหลือสองอัน ชิบหายแล้ว อยู่ตรงไหนวะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เราตัดตรงไหน ตรงนี้ ตรงนี้ ไม่ใช่ โอ้ ใส่ไปก่อน โอ้ย ทำไมมันมืดเร็วจังเลย อย่าพึ่ง ถั่ว ถั่ว เก็บถั่ว นี่นี่ อันนี้ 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 อะโธ่ ต้นปาล์ม ต่อไปต้นปาล์ม ตัดต้นปาล์ม นี่ปะวะ ไม่ปาล์ม โอเค เก็บมา เก็บมา ใส่ไงอ่ะ ใส่ไงอ่ะ โอ้ย ต้องใส่เชือกก่อน โอ้ย ดีนะ เก็บเชือกมาเยอะ โอ้โห มัดเยอะจริง ทุกคนมันมัดเยอะมาก
Stupid piece of shit!
พังอีกแล้ว มันพังอีกแล้ว ประดิษฐ์ ประดิษฐ์ หิน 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 ประดิษฐ์ เร็ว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  มันจะมืดแล้ว โอ้ ตาย กูตาย กูตายแน่ๆวันนี้ กูไม่พ้นคืนนี้แน่ๆ เหลืออีกสิบหกใบ ชิบหายละ มืดตึ๊บ ต้องตัดตรงไหนเนี่ย อันนี้ปะ นี่ได้ปะ อืม อุ๊ย ตัวอะไรวะ อ๋อ น้อง โอ้ยเลิกวิ่งได้ไหมล่ะ โอ้จิตตก ตอนนี้คือไม่ใช่สภาพจิตในเกมที่จะตกนะ ผมเนี่ยจิตตก เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ไม้ยาวอีกอันนึงเหรอ ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว คิดว่าหมดแล้ว โอ้ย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 ขอเก็บก่อน หรือว่าสร้างผิดวะ หรือว่ามันต้องสร้างอีกอย่างหนึ่ง ไม่รู้อะ ใส่ไปก่อน ตอนเล่นกับเพื่อนคือมันมีสร้างที่นอนได้เลยไง หรือว่าอันนี้จะ ไอ้เหี้ยกิ่งไม้ยาวสองอัน โอ้ยตาย กูตาย ตรงนี้ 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 น่าจะได้สองอันพอดี น่าจะยังไม่มีอะไรมั้งคืนแรกอะ เออ คิดมาก ปลอบใจตัวเอง เฮ้ย จะเอากิ่งไม้ยาว โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ บันทึกได้ บันทึกได้แล้ว เออ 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 เกือบตาย เกือบหายใจไม่ออก โอ้ย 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 เดี๋ยวนะ ขอนั่งพัก อะไรก่อน ขอนั่งก่อน ขอนั่งพักก็ได้ ดีใจมากเลยอะที่แบบว่าคิดว่าแต่มันจะสร้างแล้วเซฟไม่ได้ มันเซฟได้ทุกคน มันเซฟได้ เอ๊ะ เดี๋ยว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 เหมือนตีโดน ที่พักตี โอเค ครับ ได้ปิด จริงๆแล้ว แล้วเจอกันใหม่ใน part สองนะครับ กับเกมเขียวนรกนะฮะ หรือ Green Hell นั่นเองนะครับผม สำหรับ @Soul ในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ลาจริงๆแล้ว <laughs> ไม่เป็นแบบเมื่อกี้แล้ว แล้วเจอกันใหม่นะครับ กับ part ต่อไปนะครับ บ๊ายบาย